หน่อย
วัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องว่าถ้า
แล้วเขาเอง
ถ้ามาอ่ะเดี๋ยว
น้องมีคนแอบถ่าย
หนึ่งสองสาม นะหนึ่งสองสาม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดูก่อนว่าได้ไหม มันเป็นความเชื่อว่าแบบว่าเหมือนถ้าใครแบบมาขอพรเรื่องความรักที่ที่วัดนี้จะสมหวังหรือว่าว่าถ้ามา
ขอสิ
เฮ้ยถ้ามากับแฟนอะไรเงี้ยให้มาแบบกระซิบบอกรักกันหน้ารูปภาพตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรักจะยืนยาวมั่นคง
พี่มิต พี่มินอ่ะต้องมาถ่ายรูปภาพนี้
โอเคเหรอ
วัดสายน้อยนะ
อยากไปอีกวัดไหม
วัดอะไรนะ
วัดช้างอันนี้ต่อไปคือวัดอะไรวะ
พอแล้วมันจะไม่มีเวลานอน
ไม่ไปนอนเนาะ
แล้วก็ไปเคลียร์เรื่องค่าห้องด้วย
เออ ก็พูดไม่รู้เรื่องหรอ มันเป็น แต่ว่าบอกโน่นแล้วใช่ไหมว่าเอาแค่บอกแจ้งเขาแค่ว่าพักต่อแล้วเดี๋ยวพี่เตอร์ไปเคลียร์
ใช่
สรุปมันจะลงไปทำแคมปิ้งไหม งั้นให้นีน่าขึ้นมาอยู่ตรงแทนห้องหนู แจ้งให้โน่นอ่ะบอกโน่นว่าบอกไปว่าพักต่อครับเดี๋ยวพี่แต้วมาจ่ายพี่แต้วไปทำบุญอยู่ ให้บอกแม่บ้าน
บอกเขาจะว่าพักต่อเดี๋ยวมาแค่ค่าห้องต่อ อยากจะนายกับสิกลับแล้ว แก๊งโดราเอมอนก็มี ไปถ่ายรูปกับปู่กับย่าไปถ่ายมาแล้วครับ วัดภูมิลินทร์ ออมสินออมบุญ
อะไรนะหนู
ออมสินออมบุญ พี่แต้ว มาได้แล้ว
ของ
เข้ามาหารอบเลยครับ
เรามีที่ดินเหรอ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มา น่าจะมาพรุ่งนี้แหละ อีกจะมากระซิบบอกรักกันอะไรรักกันทุกวัน
ใคร
พ่อ
คะ
อุ้ยอุ้ยดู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 หมาสิ ดูน้องหมาสิ ตัวเล็กมาก
มันร้อน
อุ้ยดูน้องตัวเล็กมาก น้องน่ารักมาก
อ่าวันนี้มาเล่น เล่นที่นี่ป่ะ
ใช่ครับ
<laughs>
กัดไหมเนี่ยครับ
ไม่กัดโอ้โหหมาจริง ฟัดเล็กนิดเดียว
อันนี้มันเพิ่งโตแน่เลย
สองเดือนกว่าแล้วครับ สองเดือนกว่าแล้ว
มีรูปเยอะเลย รูปกระซิบ
เข้าไปดูสิ อันนี้เป็นรูปเพ้นท์
อันนั้นคือฝั่งอะไรนะพี่
อันนั้นเป็นฝั่งที่รับสังฆทานทำบุญ
อ๋อ
ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์
นั่นน่ะสิ
พิพิธภัณฑ์เล็กๆของวัด
โอ้อันนี้มีข้างหลังต้องดู
กินอะไรหรือยังฮะ
กินแล้วมั้ง
หนูกินอะไรยังลูก
อืม
ตัวนี้จะเป็นวัตถุมงคลจะจำลองพระประธานที่ขึ้นไปกราบมาเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ๋อ
จะมีเป็นพระเหรียญพระผงพระกิ่งแล้วก็พระประธานจำลอง แต่ที่แนะนำก็คือจะเป็นชุดรวมตรงนั้น
ไม่ไหวแล้วร้อน
แต่พิพิธภัณฑ์นั้นนะคะ
ไปอเมซอนนะ ไปตากแอร์ก่อนร้อนมาก เมื่อเช้ายังบอกว่าอากาศดีอยู่เลย แต่มันก็แต่มันก็ ไม่ร้อนเท่าขอนแก่น ขอน ทำไมพ่อไม่มาหน่อย เอาก็พ่อไม่มาจะให้ ลากแขนมาดิ อยู่ที่วัด ภูมิลินทร์ เขาไปตากแอร์อเมซอนก่อนนะ เย็นมาก สนใจมาทำหน้าก่อนไปแสดงได้นะคะที่ อาร์ ที คลินิก อ่า สวัสดีพี่เต้ยผ่องใส คอนโดไลฟ์ย้อนหลังไม่ได้
ซื้อครบร้อยแปดสิบบาทมันจะได้ฟรีแก้วนั้น ยังไงมันก็ถึง คนละแก้วละแก้วมันก็ถึงแล้ว วันนี้วันพุธใช่ไหม แถมอะไรถ้าซื้อครบ
อยู่น่านใช่ครับอยู่น่าน
เป็นเอสเปรสโซ่
เอาผมเอาชาเย็น
เอาวันนี้
ชาเย็นหวานน้อยยี่สิบห้า
อืม
หมายถึงว่าก็ซื้อบิล
มันบินเดียวกันไงเราก็รวมกันแล้วเราก็ได้ แล้วเราก็ไปให้พ่อ ได้เอาเลยเอาของหนูเอาคาปูชิโน่เย็นค่ะ แล้วก็ช็อกเย็นปกติค่ะช็อกเย็น
หวานปกติไหมคะ ช็อกโกแลตเย็น
อีกสิบอ่ะมีเอาไหม
เอาก็ได้
เอาอะไร หนูเอาอะไร หนูเอาเลย นมสด
เออ
เย็นนะคะ
นมสดเย็น
หวานปกตินะคะ
ค่ะเป็นเท่าไหร่คะ ได้ฟรี
รายการตามนี้นะคะ
ได้ฟรีเอสเปรสโซ่
ได้เจอกันครับ ตอนนี้เที่ยงมีเวลานอนอยู่
อืม เอาเอาเรื่องใจแก้ว ร้อยเท่าไหร่นะเอ้ย นมเย็นห้าสิบ ต้าหยงกับเราต้องเคลียร์กันเยอะไหมเนี่ยหลายค่าฮะ ก็ค่าเถอะค่ะ
ถ้ารักเองได้ไหม ไม่อยากเล่นแล้วน้องไม่เล่นด้วยละ น้องไม่เล่นด้วย
เอาใจหน่อย
น้องกินหวาน
แล้วอัน
พอดีว่ามีตัวแถมมันค้างค่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
น้อยใส่กินหวานเหรอ
อ่ะเอาใจ เอาตัวแถมเอาแยกน้ำนะคะ
แยกน้ำไม่ได้ค่ะ
เอาเหรอต้องใส่ไปเลย
ขอถามว่า
ก็เอาไปให้พ่อพ่อกินไหมกาแฟน่ะเออเอาไปให้พ่อ
พ่อกินคาปูชิโน่
มันแถมเอสเปรสโซ่
จะเอาคาปูชิโน่
หวานยังไงดีคะ
มันปกติมันตัวเหมือนกันเอาเอาไปอันปกติค่ะ
หวานปกติสแกนจ่ายนะคะ
ถ้าไม่มีฟองข้างบนพ่อไม่กิน
ใช้เงินสดเนาะ สองร้อยยี่สิบ
อืมยายเข้ามากดหัวใจให้ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่มีที่นั่งเลยที่นั่งเต็มหมด
ไปนั่งกัน ลูกค้ามี Blue Card สะสมแต้มไหมคะ
อะไรนะ
มี Blue Card ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ดูฟ้ามีก้อนเมฆไหมลูกที่นั่นเมื่อกี้ผมเดินกลางแดดเลยนะแม่
ไม่ไม่เจ็บค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยตรงนี้
ก็บอกให้ใส่ขึ้นมาไม่ใส่
ไม่ไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนั้นไง
เพราะเขาบอกว่ามันร้อน
มันร้อนแบบร้อนแบบไฟเลยนะ
ร้อน
นึกว่าเหยียบไฟอ่ะ
ซ้อมมาเผื่อเรา
ร้อนถึงตัวไง
ไปนั่งข้างนอกไหม
ไม่หนูคิดว่าเดินตรงปูนน่ะจะร้อนแต่ว่าเดินตรงหญ้ามันไม่ร้อนหนูก็เลยไปเดินตรงหญ้า
สรุปยากเหรอ
ร้อนมากร้อนแบบเขาเขา
หญ้าร้อนมาก
มันเป็นพลาสติกไง
บวมอะ
มันเหมือนไฟเลยนะ
มันลวกยวบเลย มันเจ็บแล้วมันข้างในอ่ะ แค่เขารู้สึกอ่ะ
มันเจ็บนะคะตอนนี้ก็เจ็บนี่ มันทำอย่างนี้ก็เจ็บ
หมอว่ามันจะบวม
ช่วยหนูไหม
มันพุ่ง
เออมันจะ
รู้ว่าเป็นยังไงไงของล่าเลยเนี่ย ไม่ของล่า
ฮะเหรอ
ละ
แค่แค่แค่นี้เหรออ๋อไม่เหมือนกัน
ตรงนี้ไง
สองตัว
เจ็บจริง เจ็บมาก
มีตรงนี้มันเจ็บตรงนี้เพราะหนูเอาตรงนี้เดิน
ปวดมาก
เอสซีวิทยา
วิ่งผมนะย้อนดีนะ
วิ่ง หนูวิ่งนะ
ทำไมย้อนที่ไหน
ขนาดหนูวิ่งนะนี่
อย่าบอกไม่ไหน
แมลงปังๆน่าน่าอยู่ แค่น่าอยู่แต่ในเมืองมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าร้านอาหารไม่ค่อยมีเลยอยู่ที่นี่ ไม่ค่อยมีเลย ที่อยู่ที่เสิร์ชหาก็มีแต่
พรุ่งนี้ตอนกลับไปให้ไปถ่าย ตอน
บางร้านก็เจ๊งบางร้านก็
ไม่มีชุดแล้ว
ของน่ากินแต่ว่าร้านไม่ตรงปกอะไรเงี้ยบนมีฝนยิ้มหน่อย
หนูเอาชุดอะไรมา ไม่มีแต่ชุดพวกขาสั้น
สวัสดีครับทำอะไรครับมียาจะฟันขายหรือ
เสื้อ เสื้อ
เนี่ย
เปล่า
เสื้อ
มันไม่มีเสื้อ
ถ้ามีฟันเราเดี๋ยวผมดูให้นะ
มีแต่เสื้อเหนือ ชุดที่ดีสุด
แต่นั้นมันใส่ไปงานไง
ที่ใส่เราไงที่เรา
ถ้ายีฟันหมดแล้วครับในตะกร้าไม่มีเลย
เราพี่เจ้าเหลือกล่องหนึ่ง
ขายต่อเหรอประมูลเหรอ
ใครต่อ ประมูลแพงนะใครใครใครเร็วใครได้นะ
ประมูลกัน ต้าวหยอง
สวัสดีครับตาตัน
สตาร์ทที่เก้าเก้านะ
แม่จะไป
จะเปิดประมูลนะ อุ้ยยูน่าพี่เจ็บฝั่งนี้มากกว่าฝั่งซ้าย
ตาฟันหนูไม่ได้ไม่ได้ใส่ครับ
ฝั่งซ้ายใช่เจ็บมาก
เดี๋ยวนู่นแหละปิดวงเข้ามินิกรุงเทพหมดแหละมันค่อยมีเวลาแต่ถ้าไปงานกรุงเทพบินกลับมันไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า
อันนี้ลงก่อน
อืมเขามาให้หน่อยนะคนห้อง
รถมันติด ซอยนั้นมันรถมันติดก็เลยนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นอันที่คูณแขนนะคะแต่ว่าอัน
ปิดวง
หนูเอาออก
เข้ามินิกรุงเทพก็จะไป
แต่หนูก็ใช้นั่นน่ะ
พี่นนท์ไปไหนพี่นนท์น่าจะนอนครับ
เจ็บอ่ะ พี่หนู
กินแล้วครับไปกินข้าวมาแล้ว แต่ข้างรีสอร์ทเรามันก็มีอาหารเช้านะ
ใช่ไหม
ใช่
ตรงไหนอ่ะ
ติดติดติดข้างหลังพี่แต้วนอนเลย ข้างข้าง ข้างข้างๆบ้านไม้
แต่ติดถนนเนาะ
ฝั่งพี่แต้ว
โอ้ยมาถึงน่านยังอยากกินหมูกระทะงงมาก
อะไรนะ
กินย่างหมู
เจ๊กินหมูกระทะ
เฮ้ยถ้าเราไม่ได้แบบถึงตีห้าเรากินได้นะอันนี้มันถึงตีห้าถึงตีห้าจริงเหรอ
ตอนเย็น ไม่รู้พรวันนาให้ตีสาม
มันไม่มีคนเชื่อหนูถึงตีห้า
มีค่ะ
มี
คนเยอะด้วยเรารู้ใช่
มันไม่ยอมมีตรงนั้น
มะขามเหรออร่อยที่สุดแล้ว
ไม่ใช่มะขามครับ
มะขาม
โอ้เอา มันบอกว่า
อันนี้ลำไยเต้าอันนี้
ลำไย
อ้าว
ลำไยแต่มะขามที่กินแล้วอร่อย
ของเราอีสานอีสานอะมะขามเหนืออะลำไย
ลำไยเหนือ
โคตรโล่งเลยว่ะเรากินไม่
อยู่แถวไหนอยู่ แถวสวนสาธารณะที่มันฝั่งหนึ่งอ่ะที่แบบว่ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วเวลา
สวยนะ
search หาร้านอะไรต้องข้ามสะพานมาน่ะคน
ไม่ไม่ไม่
ใส่สวยเนาะเชื่อเนาะ ลาบูบูเอ็นดูเด็กทักอ่ะ
เด็กทักลาบูบู
แม่ติมบอกตีห้าใช่บางคนก็บอกตีสามบางคนบอกตีห้าก็ไม่รู้เหมือนกันก็มีหน้าที่ผมก็มีหน้าที่เล่นก็
แล้วประเด็นคือมันคิดได้สองไง ลาบูบูอยู่เสื้อหรือลาบูบูคนเนาะ
ก็เล่นไปตามนั้นแหละแต่ว่าเรื่องเวลาไม่ซีเรียสหรอก
เหมือนอยู่นะ
เป็นทุกอย่างยกเว้นคนแล้วตอนเนี้ย
พี่มันเหมือนเหมือนจริงฟันอะ
รอเจอนครสวรรค์นะโอเคครับลำไยอร่อย
บอกพี่หญิงมานั่ง
พี่หญิงคะลาบูบู พี่หญิงคะมานั่งนี่ นี่ไง
เดี๋ยวให้เต้าไปยกมานั่งคนตรงเก้าอี้เลย
แม่ทีมบอกเล่นสองทุ่มตีห้า เนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเวลามันจะแน่นอนไหมฉัน แต่ถ้าเลิกตีห้าใช่ไหมผมเก็บของหกโมงเช้าผมก็มานั่งกินต่ออะไรอย่างนี้เพราะว่าพ่อพักที่นี่อีกหนึ่งคืนเราเดินทางไปงานพรุ่งนี้สองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่โดยประมาณ
พี่
สองชั่วโมงโดยประมาณ
พี่
พี่กุ้งพักไหนนี่
นิ้งค่ะ
ค่ะ
แอร์รูปให้หน่อย
หนูรู้พี่บ่าวยังพี่บ่าวที่เชียงรายมาหา
เออ
เป็นหนุ่มหลายวัน
ได้ ได้
<laughs> ห้าวัน
เจ้าของหน้าผมสั่งแล้วว่าเปิด
ผมแล้วหนูเห็นเป็นเห็นเป็นขาวๆอยู่หนูก็ว่าเป็นผู้บ่าว
โอเค
เปิดแล้วเปิดหรือยัง
โอ้ไหว้พระปุ๊บได้มาอีกตัวหนึง
ได้อะไรอ่ะ
ได้คูชั่นมาอีกตัวหนึง
ไอโฟนเฉยๆนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีชื่อไม่มีเสียงเรียงนามใด
เห็นไหมระแนงค่ะ
ใช่แต่ว่ามีตัว
อันนี้
ไปไหว้พระพระธาตุ
มันถ่ายในวัดน่ะหนูไม่รู้จะแอคยังไง
แช่แห้งนะครับไม่ได้ไปครับเยอะ
ๆมันเป็นในวัดใช่ไหม
ก็จะไปแล้วเต้าเที่ยวไหนมาไหว้พระที่วัดภูมิรินทร์แล้วก็จะกลับที่พักแล้ว
ถ้าถ่ายในนี้แล้วนะมันสวยอ่ะ
ถ่ายไหม
หน้ามันเป็นเยอะ
แต่ใกล้
ไม่เขาเอาหน้าเล็กไงส่งงาน ที่มัน
ตั้งแต่ที่ได้งานกับหนูอะพี่ก็ได้รีวิวตลอดเลย
ฮะ
ตั้งแต่ที่ได้งานมีเวียกับหนู
พี่หญิงตรงที่เราไปซื้อของที่อะไร
พี่ก็ได้งานรีวิวรัวรัว
อ่าถนนคนเดินตรงนี้แหละถนนคนเดิน
ตั้งแต่พี่ไปความร้อนละลายผิวความชื้น
มานั่ง
วันไหนไปต่างประเทศยี่สิบ ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่บินยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเที่ยว เอ้ย ใช่ไหมเราบินยี่สิบห้า ออสเตรเลียเอ้ยบินยี่สิบสี่
ต้องถามคนไปสิ
ยี่สิบสี่
บินยี่สิบสี่เที่ยวยี่สิบห้า เราทำงานยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ทำงานสองวันไม่ใช่หรอ
ใช่ทำงานยี่สิบเอ้ยยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เดินทางก็ กี่ชั่วโมงแล้ว ไปถึงไม่ได้เที่ยวนะบล็อกเวที
ไปซื้อตั๋วเพิ่มให้มันเป็น วี ไอ พี นอนไป
ยืมเนี่ยเดี๋ยวยืมซื้อตั๋วเพิ่ม
เดือนหน้าเออเดือนหน้า
แต่ว่านี่เป็นแค่ economic ใช่ไหมไม่ได้เป็น first class business class ใช่ไหม
เหรอครับตาไม่ใช่เดือนหน้าครับเดือน
เครื่องตั๋วเครื่องบินไปออน
เดือนอะไรนะ
เออเป็นเป็น
มกราใช่ไม่ใช่มกรา
แฟนคลับที่จะตามไปเราสามารถซื้อตั๋วตอนนี้ได้ใช่ไหม
economic หรอ นั่งหลัง
ไม่แต่มันเป็นเหมาลำไง
ต้องแจ้งทางเขาเขาจะได้เขาจะจองให้
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากไปปะ
ทำไม
ไป
ไป
ไปกับพวกเขาไงมันก็ได้ไปกับเราเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช้ชีวิตกับเราเลยใช่ไหม
ลำเดียวกันเลย เขาพี่แม็กพูดอยู่ว่านอนโรงแรมเดียวกันกินข้าวที่เดียวกันนั่งลำเดียวกัน
หกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่เธอไปปะ
ยื่นเรื่อง
ไม่ได้ยื่นเรื่องแค่บอกแค่ส่งไปบอกทีมงานเหรอเขาจะจ่ายตังค์ให้เหรอ
กรกฎา ใช่
ไม่ได้เรื่องอย่างนี้มันจะไม่ขอเงินได้ แต่เขาไม่
พรุ่งนี้ไปเชียงรายไม่ใช่เที่ยวเยอะ
อืม
มีก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงกันแน
กลับ่ไปนอนเนาะ
ไม่อยากเล่นของหวานๆดูมันไม่มีอะไรเลย
จุบจากเปรู
อยู่ห้องพี่ของหวานเยอะมาก
ขนมเยอะมาก
เปรู
อร่อยไปกินห้องพี่ไปเล่นกับพี่หน่อยพี่เหงา
โอเคเดี๋ยวหนูไปเล่นนะ
แม่ก็ชอบ
กรกฎาคม
ชอบนอนเกิน
อืม แม่ชอบนอนเกินนะเลยไม่มีเพื่อนพูดเลย
พี่ก็ไม่มีเพื่อนคุยพี่ก็นอนเหมือนกัน
อ๋อขอโทษ นึกว่าไอ้นี่
หนูเหงา
พี่ก็เหงาตลอดเวลา
ไม่ต้องพี่ไม่รู้สึกหรอกเพราะพี่เป็นคนนอน
พี่ฟิล์มได้ไปไหมพี่ฟิล์มไปใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ออส
ใช่ค่ะ
คนนอนเยอะๆเขาไม่รู้หรอกว่าคนเหงาจริง
แสดงว่าแม่แม่ต้องก้าวตามไปเยอะหลายคนเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ หกหมื่นเลยนะ
หกหมื่นสี่มันก็น่าไปนะหกหมื่นสี่ มันได้ดีได้อะไรด้วย
เออ หกสิบเจ็ดป่ะ
เบิก เบิกเงินพ่อได้ไหมล่ะซื้อตั๋ว แล้วก็เบิกเงินพ่อ
เบิกสิแล้วปิดวงแล้วไงพ่อก็
ไม่
บอกให้พ่อรีบๆเคลียร์ค่าตัวสิ
ไม่พ่อไม่ต้องหักพ่อไปทำปีหน้า
อันนี้ขอ
ปีนี้พ่อห้ามหัก
พี่ไม่กินเหรอ
เปรูในอเมริกาใต้ เขาอยู่เปรูแต่ว่าอยู่อเมริกาใต้
อ๋อ พี่แต้ว แต้วขา ถ่ายรูปกัน ถ่ายตรงนี้แหละ
จะเอาตรงนี้เลย
สวย
ถ่ายให้ก่อนได้ไหม
เลือกมุมที่แสงไม่ตกหน้าด้วยนะ มันมืด เดี๋ยวเอาให้ดู
ตรงนี้สวยค่ะ
มืดอะมันต้องไปปรับแสง
มาแต่งให้หน่อยก็ได้
โอเค โอเค
เอาเขา เขาบอกไปนอนเลย ครับ
เอ๊ะอะ มุ้งมาหมาเพศ อ๋อถ่ายกับน้องถ่ายกับน้องหยองแล้วกัน
พี่แต้ว
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
พี่แต้วครับพี่แต้ว ไปรถนะ